เอาละฮะและในวันนี้ผมจะมาเล่าคลิปสุดลึกลับของ channel ที่ใช้ชื่อว่า Devtutorials โดยในช่องนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีอยู่แค่ สาม คลิปเท่านั้นนะฮะ ซึ่งคลิปแรกก็จะอัปโหลดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เองครับ ส่วนคลิปสุดท้ายที่เป็นคลิปที่ สาม ก็เพิ่งอัปโหลดไปเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ในแต่ละคลิปเราก็จะเห็นว่าเป็น Roblox ของเจ้าของช่อง ที่เขาได้อัดคลิปตอนเล่น Roblox อยู่ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเกมแนว obby หรือก็คือเกมแนวอุปสรรคนั่นเองฮะ แต่ว่าเรื่องนี้มันกลับมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกแปลกจนขนลุกเลยแหละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คลิปแรกเลย ที่มีชื่อว่า Please Watch หรือแปลเป็นไทยได้ว่าโปรดดูครับ เริ่มคลิปมาเราจะเห็นเป็นตัว Roblox ที่ยืนอยู่ใน map ไหนสัก map หนึ่งสีของ map นี้มันจะมีแต่สีดำกับสีเทาฮะ ก่อนที่เขาจะเริ่มขยับตัวเดินวนไปมา เหมือนกับกำลังหามุมอยู่ จนพอเขาได้มุมแล้ว เขาก็จะซูมมุมกล้องเข้าไปใกล้อีกนิด แล้วเขาก็เริ่มทักทายผู้ชมว่า สวัสดีครับทุกคน วิดีโอนี้โคตรสุดยอดเลย กดไลค์ด้วยนะฮะ ได้โปรด ก่อนที่เขาจะเริ่มเดินไปเล่นเกมครับ พอมาถึงอุปสรรคแรก เขาก็เปลี่ยนมุมกล้องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งราวกับกำลังลังเลว่า เขาจะต้องไปต่อยังไง ซึ่งเขาก็ยืนวนอยู่อย่างนั้นสักพัก ก่อนที่เขาจะหันหน้าเดินกลับมาที่เดิม และพิมพ์ว่าช่างเป็นวันที่ดีจริง ๆ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ตอนนี้เวลาก็ยังเช้าอยู่ แค่ สิบเอ็ด โมงเองครับ พอพิมพ์จบ เขาก็กลับไปเดินที่เดิมอีกครั้ง แต่เขาก็ยังคงไม่เดินเข้าอุปสรรคแรกไปสักที เดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดไปสักพัก ก่อนที่จะวิ่งกลับมาที่เดิม และพิมพ์ข้อความว่าเขาไม่อยู่ที่นี่ ซึ่งพอเขาพิมพ์มาแบบนี้ มันก็ทำให้ผมคิดฮะว่า ที่เขายังไม่กระโดดไปสักที อาจจะเป็นเพราะเขานัดเพื่อนเอาไว้ แล้วรอให้เพื่อนมาเล่นด้วยกันหรือเปล่า ก่อนที่ตัวของเขาจะเริ่มเดินกลับไปยังอุปสรรคแรก แต่เขาก็ยังคงไม่โดดไปอยู่ดีฮะ กลับมายืนอยู่จุดเดิมอีกครั้งซะอย่างนั้น ที่แปลกก็คือในช่วง สี่ นาทีของคลิป เราจะเห็นว่าตัวของเขายืนนิ่ง ไม่เดินไปไหนเลย ทั้งที่ในตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ที่มันน่ากลัวก็เพราะว่าตัว Roblox ของเขามันยืนอยู่นิ่งๆ ในบางครั้งก็หันไปทางซ้ายทีขวาทีเหมือนตามปกติที่เรายืนพักเนี่ยแหละฮะ ความน่ากลัวมันก็คงเป็นเพราะบรรยากาศนี่แหละ ที่ทั้งมืดและมีแต่สีขาวดำและเงียบจนไม่มีเสียงอะไรเข้ามาเลย จนมาถึงช่วง ห้า นาที สี่สิบห้า วิ ที่เขาได้ขยับตัวราวกับว่าตัวของคนเล่นเพิ่งจะกลับมานั่งหน้าคอมฮะ แต่พอเขากลับมาก็พิมพ์ข้อความทันทีฮะว่า เขากลับมา ก่อนที่คลิปจะถูกตัดจบไป พอมาถึงตรงนี้มันทำให้ผมเริ่มคิดว่าคำว่าเขานี่มันคือใคร ในตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเขาอาจจะเป็นเพื่อนของเจ้าของคลิปหรือเปล่า ที่อาจจะนัดมาเล่นเกม Roblox ด้วยกัน แต่พอดูตอนท้ายที่พูดถึงเขาอีกครั้ง ตัวเจ้าของคลิปก็ดูลนลาน แถมยังพิมพ์ผิดอีกด้วย และปิดคลิปไปอย่างรวดเร็วเลยฮะ พอมาคิดในอีกมุมหนึ่งบางทีเจ้าของคลิปก็อาจจะแอบพ่อของเขามาเล่นก็ได้นะ และผมก็หวังว่าจะให้สิ่งที่ผมเดานั้นมันถูก จนกระทั่งผมได้เลื่อนลงมาอ่านคอมเมนต์ อยากจะรู้ว่าทุกคนเขาคิดยังไงกัน แต่ผมดันไปเจอเรื่องที่ทำให้ผมขนลุกขึ้นมาทันทีฮะ ซึ่งเราก็ต้องย้อนกลับไปช่วงต้นคลิปนะครับ ที่เขาได้ทำการทักทายคุณผู้ชมว่า Hello guys Epic Video Like Video please ซึ่งมันก็ดูไม่น่ามีอะไรใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราเอาตัวอักษรตัวแรกของแต่ละประโยคมาต่อกัน มันก็จะออกมาเป็นคำว่า help หรือแปลว่าช่วยด้วย คำถามก็คือทำไมเขาถึงมาขอความช่วยเหลือล่ะ และขอความช่วยเหลือจากอะไร และนี่มันก็คือจุดเริ่มต้นของความลึกลับ ที่ซ่อนเรื่องน่าขนลุกเอาไว้นั่นเองฮะ เราไปกันต่อกับคลิปต่อไปที่ชื่อว่าโคกันดีกว่าฮะ โดยคลิปนี้ได้อัพลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งห่างจากคลิปแรกแค่หนึ่งวันเท่านั้น และพอเริ่มคลิปมาเราจะเห็นตัว Roblox ของเขายังอยู่ใน map เดิม แต่ที่แตกต่างเลยก็คือ เขาอยู่คนละจุดกับที่เขาอยู่ในคลิปแรก โดยตรงที่เขายืนจะเป็นแผ่นๆ ที่ข้างหน้าก็จะมีอุปสรรคเป็นแผ่นยาวๆ ที่วางไว้คนละทางฮะ ก่อนที่ตัวของเขาจะหันมาและพิมพ์ข้อความว่า ที่นี่มันหนาวจริงๆเลย อยากออกไปข้างนอกในตอนกลางวันอีกจัง พอเขาพูดจบก็เริ่มขยับตัว แต่เขาก็ยังคงไม่กระโดดข้ามไปอยู่ดีฮะ มันเหมือนกับว่าเขากำลังกังวลอะไรบางอย่าง ตัวของเขาเดินวน กระโดดวนอยู่ที่เดิม และเขาก็กลับมายืนนิ่งอีกครั้ง ตั้งแต่ช่วง ห้าสิบหก วินาที เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยฮะ แต่ที่แปลกก็คือในช่วง หนึ่งนาที ห้าสิบสอง วิ เมาส์ของเขามันได้ลากวนๆไปมา ซึ่งมันแปลกมากๆ ผมก็เลยลองลากตามที่เขาทำไว้ มันกลับได้ออกมาเป็นคำว่า trap หรือที่แปลว่ากับดักนั่นเอง และคลิปนั้นมันก็ถูกตัดจบไปทันทีที่เขาเขียนจบครับ คำถามก็คือในตอนที่เขาได้พิมพ์ข้อความนั้นออกมา เขาสื่อถึงอะไรกันแน่ ที่นี่มันหนาวกับอยากออกไปข้างนอก นี่มันหมายความว่ายังไง เขากำลังถูกขังอยู่หรอ และถูกขังจากอะไร ก็เรียกได้ว่ามันทำให้ใครหลายๆคน ถึงกับตั้งคำถามเลยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในจะตอนที่เขาลากเมาส์มาเป็นคำว่ากับดัก พอเอาคลิปแรกมารวมกับคลิปที่สองที่เขาได้ขอความช่วยเหลือ คำว่าเขาที่พูดถึงในตอนแรก แต่พอเขากลับมาก็รีบตัดปิดจบคลิปทันที พอมาในคลิปนี้ยิ่งแล้วใหญ่ บางทีเจ้าของคลิปคนนี้อาจจะกำลังถูกทำอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับ ซึ่งผู้ชมที่ได้เข้ามาดูก็ต่างกันพาแสดงความเป็นห่วงกับตัวของเจ้าของคลิปกันมากๆ เพราะทุกคนต่างก็กลัวว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ก็อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีมากๆก็ได้นะ แล้วเราไปกันต่อที่คลิปที่สาม ที่มีชื่อว่า Birthday หรือแปลว่าวันเกิดครับ ซึ่งคลิปนี้กับคลิปที่สอง ถือว่ามีระยะเวลาห่างกันพอสมควรครับ เพราะว่ามันทำให้ใครหลายๆคนเกิดความรู้สึกกังวลมากๆ แต่พอเห็นเขากลับมาก็รู้สึกโล่งใจ แต่ก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ในตอนเริ่มคลิปมา เขาก็ยังคงเปิดด้วยการเดินหามุมที่จะเปิดอยู่ พอได้มุมที่ต้องการแล้ว เขาก็เริ่มทักทายผู้ชมทันทีฮะ สวัสดีทุกคนครับ ผมเควินตินเชิร์ตเองนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของผม เขาอนุญาตให้ผมใช้คอมพิวเตอร์เป็นของขวัญวันเกิด แต่ที่แปลกก็คือ ในตอนนี้เรากลับได้ยินเสียงของเขาที่กำลังพิมพ์อยู่ด้วยนะ แถมยังมีเสียงของภายนอกดังเข้ามาด้วย ดูเหมือนในครั้งนี้เขาน่าจะเปิดไมค์นั่นเองฮะ พอเขาพิมพ์จบก็เริ่มเล่นเกมทันทีฮะ ในคลิปนี้เราจะเห็นเขากระโดดข้ามอุปสรรคไปมา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเล่นได้เก่งมากๆเลย แต่ทำไมสองคลิปที่ผ่านมา เขาถึงไม่ได้ลองเล่นสักที ที่แปลกก็คือในประโยคที่บอกว่าเขาอนุญาตให้ผมใช้คอมพิวเตอร์เป็นของขวัญวันเกิดคำว่าเขาก็ยังคงวนกลับมาอีกครั้งจนพอเขาได้มาถึงจุดนี้เขาก็กระโดดไป สองสาม ทีแล้วก็ได้หยุดพักไปแป๊บหนึ่งถึงจะทำท่าเหมือนกระโดดต่อแต่เขาก็หันกลับมาพิมพ์ว่าแต่ผมได้รับอนุญาตให้เล่นเกมนี้เท่านั้นนะครับก่อนที่เขาจะเริ่มกระโดดกลับไปเล่นเกมอีกครั้งแต่พอกระโดดมาถึงจุดหนึ่งมันคือจุดเดียวกับที่ในคลิปที่สองเลยก่อนที่ตัวของเขาจะกระโดดข้ามไปกลายเป็นว่าพอมาถึงตรงวงกลมเขากลับยืนอยู่กับที่ก่อนจะมีเสียงเปิดประตูดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงของผู้ชายปริศนาที่พูดว่าเอาเราหมดเวลาแล้วเอามันคืนมาฉันบอกว่าเอามันคืนก่อนที่คลิปจะถูกตัด
Okay, time's up. Give it time.
ไปครับก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้มันสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ชมมากครับเพราะในครั้งนี้เราจะได้ยินเสียงจากโลกจริงๆดังเข้ามาในคลิปด้วยแถมมันยังมีเสียงผู้ชายของใครสักคนที่ดังเข้ามาคำถามคือนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จากในคลิปสองคลิปแรกเราจะเห็นว่าตัวของเจ้าของนั้นเขามักจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออยู่เสมอแต่พอมาในคลิปที่สามก็จะเห็นว่าเขาได้กลับมาอีกครั้งเพราะเขาได้รับอนุญาตจากชายคนนั้นว่าให้เล่นคอมได้ในวันเกิดของเขาแต่ก็ยังคงเล่นได้แค่แบบนี้เท่านั้นและฟังดูจากน้ำเสียงในช่วงท้ายที่ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาก็คาดว่าไม่น่าจะเป็นพ่อหรือว่าผู้ปกครองของเด็กคนนี้เลยครับแต่เรามาในจุดที่เรียกได้ว่ามันพีคที่สุดแล้วดีกว่าครับในคลิปที่สามเราจะได้ชื่อของเด็กคนนี้มาด้วยซึ่งชื่อของคนนี้ก็จะมีชื่อว่าเควนตินเชิร์นั่นเองถ้าเรามองผ่านๆไปมันก็ดูไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมเลยครับแต่หนวดของผมเนี่ยมันกระตุกเพราะความสงสัยฮะก็เลยลองไปหาชื่อนี้ดูก็จะพบว่ามันมีเรื่องน่าขนลุกกว่านั้นครับผมได้ไปเจอข่าวข่าวหนึ่งมันเกี่ยวกับเด็กที่ได้หายตัวไปและเด็กคนนั้นมีชื่อว่าเควนตินเชิร์ตเหมือนกับเด็กที่อยู่ในคลิปนี้เลยโดยเนื้อหาของข่าวก็ได้บอกว่าเควนตินเชิร์ตอายุเก้าปีถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีในวันนี้บริเวณบล็อก หนึ่งพันห้าร้อย ของถนนอีเตอร์สตรีทในตอนนั้นเขาสวมเสื้อสีแดงส้มไหม้กางเกงยีนสีน้ำเงินและรองเท้าสีดำขาวเควนตินเป็นเด็กชายผิวขาวสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรมีน้ำหนักประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมมีผมสีน้ำตาลอ่อนและดวงตาสีน้ำตาลตามที่ได้รายงานไว้ก่อนที่ต่อมารายงานนี้ก็ได้มีการบอกว่าได้พบเด็กคนนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับแถมเขายังปลอดภัยดีอยู่และก็ยังโชคดีฮะที่เรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นแต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมช่อง Dev Tutorial ถึงได้ใช้ชื่อเดียวกับเด็กที่มีข่าวว่าหายตัวไปซะอย่างนั้นเมื่อเราไปดูว่าช่องนี้ถูกสร้างเมื่อไหร่ก็พบว่ามันถูกสร้างเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมปีสองพันยี่สิบหรือเมื่อห้าปีที่แล้วครับพอเราไปดูที่ชื่อ Roblox ในคลิปของเขาอีกครั้งก็พบว่าเขามีชื่อว่า Roblox Dev Save สิบสาม ซึ่งชื่อ Save สิบสาม มันก็ไปตรงกับวันที่เควนตินหายตัวไปด้วยครับแต่บัญชีนี้ถูกสร้างในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนซึ่งมันแทบจะไม่ห่างกับวันที่คลิปแรกถูกอัปโหลดเลยครับแต่เพื่อนๆครับผมก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าเด็กคนนี้ได้พบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับใครหลายๆคนที่ได้รับชม บางคนนี่แทบจะโทรแจ้งตำรวจเลยเลยครับ ในตอนที่ค้นหาและพบว่าเควนตินนั้นมีตัวตนจริงๆ แต่ถ้าเราดูจากไทม์ไลน์แล้วมันก็ไม่ตรงกันฮะ เพราะว่าในเวลาแค่แป๊บเดียวเควนตินตัวจริงก็ได้ถูกค้นพบ แต่คลิป Roblox ที่ถูกอัพลง นั้นมันลงหลังวันที่เขาถูกพบแล้วนะสิ คาดว่าคนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา อาจจะแค่หยิบชื่อของเด็กคนนี้เข้ามาเท่านั้น และเรื่องนี้มันก็เป็นแค่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาเท่านั้นครับ แต่การที่เขาได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็ทำให้ผมตกใจ และคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงจนหัวใจผมนี่แทบจะทะลุออกมาเลยเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปปริศนาทั้ง สาม คลิป จากช่อง Dev Tutorial นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่ามันทำให้ใครหลาย ๆ คนสนใจ และอยากจะรู้ว่าเรื่องนี้มันจะยังมีต่อไหม จะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กที่อยู่ในคลิป แต่ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะฮะว่าเควนตินที่เป็นคนจริง ๆ เขาได้ถูกพบตัวแล้ว และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง หรือมีเรื่องอะไรที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ